สวัสดีครับ พบกับช่องสวนบักกุลาสำหรับในคลิปนี้เราก็จะพาไปชม สวนของ อาคุณวิชัยบุญเนานะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนผมเองครับ อยู่ที่บ้านฝั่งแดง หมู่เจ็ด ตำบลไหหย่องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ซึ่ง ตรงที่เขาทำ สวนปลูก ไม้ เศรษฐกิจไม้ ผสมผสานนะครับ พื้นที่สองไร่หนึ่งงาน มาดูว่าเขาปลูกอะไรบ้างนะครับ
วันนี้มาบุกถ้ำเสือวิชัยครับ มันจะไม่สวยได้ไงครับนี่พื้น ปูด้วยฟาง เดินนุ่มยังกับบนเวทีมวย ฝรั่งกิบจูมึงบ่ต้องฮอเลยแมันบ่
โอ้ยบ่ฮอเลยล่ะ ปล่อยตามธรรมชาติว่ะ โอ้ยเมื่อคืนกูก็เมียไปกินน้ำเล็กน้อยเขาซื้อเบียร์กูเมากูมาเพราะแท้ก็เมียในบ้าน
อันนี้ต้นบักน้ำนมแม่นบ่นะ
เออต้นขนม
นึกว่าแม่นทุเรียน
อันนี้เคยมาลิดย่างไปเพื่อน
ฮะ
ย่างไปอีต้นมะลิดนั่น น้ำมาตัวอันกูคู่กันไปมันละตายทำไม มันไม่ตัวเขียวไปเรียบร้อย
มันบ่ตายแต่มันบ่ออกหมากให้มือ
จังว่ากูเดี๋ยวนี้
อันนี้ก็น้ำนมแม่นบ่บ่แม่นทุเรียนบ่
อย่างไง
นี่แหม
เออหน่วยใหญ่เลยมักจาง
มักยาง
มันหาหน้าที่บ้านเฮาจะเคยเห็นอยู่เฮารักนี่
คือบ่สูบน้ำขึ้นมาใส่
โอ้ยสูบใจสามเที่ยล่ะ
สามเทื่อนั้นคือแห้ง
โอ้ยบ่แห้งจังไดเนาะก็เบิ่งมันบ่ตายหรอกเอ้ย ยอดน้ำอยู่เขาก่อนน่ะ ไปจังไดต้นพะยง ให้พะยงให้ลำต้นมันเบิ่งหน่วยใหญ่เร็วบ่
อืม ซุ่มๆจังซี่ยางนามันมักดอก
ขยายแมงลงไปเบิดเลย ถ้าหน้าเฮ็ดหน้ากินสองไรนะกูบ่อันซ่อนได้อันพวกว่าเฮ็ดหน้าขาย ถือเลยแน่นอนถือมาแล้วก็มีที่กู เฮ็ดแมงเฮียงกลางสาเบิ่ง เออที่หนึ่งก็ได้แล้วที่สองที่สามก็ได้แล้ว อันนี้คือ เอามานำตัวแล้วต้นนั้นนะ
หึ
ทอด
เนี่ย
<laughs> บอกเขามาเบิ่งเลยเคยเห็นต้นบำบัดไหมไปจากแอฟริกาที่ตัวว่าอะไร
มันนั่น
คือกกอัน นก
มีเห็ดออกยังเนี่ยน้ำต้นอย่างหน้านะ
ฮะ
น้ำต้นอย่างหน้ามีเห็ดออกยัง
โอ้ยเขาหยอดเบิดละต้นนี่น้ำยางหน้าน้ำมันนี่ออกกระสิออกปีนี้ละ อันแม่นว่าไง ว่าต้องห่วงดอก ไปยุ่งให้รับไงเร็วบ่
อืม
ไงแซงตัวเบิดแต่ได้
มันบ่แก่นละบ่แค่แก่นคือของเฮาของเฮามันดิน พอไปเจอดิน ขี้ดาษดินอันนี้แล้ว มันอยากอันนี้
นี่น้ำว่ากล้วยหอมกาฬสินธุ์
มันหดหดแต่สองฝากฟังเนี่ยมันซุ่มได้อยู่เนี่ย
มันมีของดีเลยอยู่ใต้พื้นนะกระเจียวป้าพวกนั้น บัวแรงน้ำ สูงเตี้ยต่ำกินได้เนาะส่วนเฮา สูตรอาจารย์ท่านเบียงเนาะ เต็มหน่อยพุดไปขายให้ยายขายรายเดียแล้วคาเหลืองชลบุรีนะหายาก บ้านเฮามีบ่กี่คนเอาไปจากเฮาวัด เรื่อยๆตัวเบิ่งดูกินซุ่มเขามาถาม เอาหัว เออ ไปเห็นบ่ล่ะเป็นสิบก็นอนได้นี่
อืม
กิโลละห้าสิบ แต่จักเจ็ดสิบ
น่าเนี่ย
เออ ยังขายได้เป็นพันเลยได้เลยก่อนเลย เขาจองเบิดอ่ะ
คือบ่ขยาย
เจ้าเขา ฮะ
บ่ขยายก่อมัน
ยังก็
คือบ่ขยายก่อ
แม่นเบิดตัวสุดนั่นตัว ขาดเท่านั้น
ซุมนั้นบ่ทันได้ใหญ่
โอ้ยออกเบิด นี่ย่างเข้ามาทางไหนเฮ้ ย่างเข้ามาอีก
ดอกมันป่ามัน
ไป นี่เด้มันป่าที่เขามาเวียนสื่อน้ำเฮา
มึงฟันกล้วยให้มันนำป่า
กล้วยเนี่ยแล้วปักบุ้งเนี่ยแล้ว
ปลากินบ่เนี่ยหรือมีแต่หอย
โอ้ยมันสิเหลือซอยหั่นน่ะสุดยอดตัวนี้ พวกตะเพียนปลานิ่น พวกห่างมันคือมักแต่เลยกกมัน มันป่าไง อันนี้แข็งมัน
ไป อยู่วัด วัดโนนลังอยู่ขอนแก่น เรามีเป็นร้อยๆต้นหมดละ
เขาบ่กล้า
อาจารย์เราปลูก
เขาบ่กล้าไปซื้อ
ก็ปลูกเป็นป่าของวัดเลย
นี่เขาสิขยายลงทั้งใต้ก่อนเขาเสียทั้งใต้กันเฮ็ดสาเขาสิพันนำขึ้นมาเลย เอาเบิด ให้ใต้กันเลยเอาแม่งซึกมือมาโคกเลย ว่ามันส่งเงินมากูถ้าได้มีเอามาให้จักแสนด้วยว่าซั่นกูว่า อ๋อกูส่งมันเป็นแสนเนาะ
นี่บ่ ยาดีมึง
เออมึงอย่าหาถ่ายสมศรีสมหาเลยเกิดเขาโลกกฎหมายกู กูบ่จะไปสู้คักพวกสิงซ่ามัน ลูก หมักไม้มันแหง กูด่าอยู่พวกมันน่ะ มันเดือกๆมาจานจานมีซ่ากูด่าเรื่อยอยู่ได้เฮ้ยคันคันต้มใส่ไก่กูว่าเอาไปสูบนี่กูบ่สนับสนุน
อ่า
อันนี้เคยบักกล้วยเคยตัวเคยเห็นว่านาคแดงนี่ นี่หน่วยมัน
อืม
นี่ เป็นกล้วยมงคลเด้นี่ ว่าเขาเบิ่งแน่ แถวกันสหัสขันน่ะ
มันสิออกแดงๆมันบ่เวลามันสุก
เออมันสุกมันสิออกแดงๆสมๆนี่เขาว่าสิบอกให้ ไอ้ลี่มากวนหน้าผลนี่แล้วเขาสิไปปลูกให้ นี่ตัวเบิ่งปีมันเด้อนี่หอมเตี้ยกาฬสินธุ์นี่
นี่หอมเตี้ย
เออ
นี่มันกำลังสิแท่ง
นี่เฮ้ย เสือคืนพลอย เขาว่าไอ้ลี่หาจะเตรียมไว้เรื่องเขากาไปอยู่นี่แซ่บกินกับลาบกับก้อยนี่
อืม
เขาเพาะ จิ้มเขาจิ้มไว้นี่เมื่อนั้นบักตาให้บักอันนี่ต้นผงชูรส
อันนี้มึงเลี้ยงหยังหั่นตัวนี้
นี่แหละปลาหมอเทศที่เขาเขาสิ เดี๋ยวลงมาอยู่นี่อันนี้ลูกปลาตะเพียนปล่อยสักวันเขาเลี้ยงเขาขายได้เงินเกือบสามหมื่นมันเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าหันคุ้นยากว่ะปลาเข็งนั่นไงบ่คือปลาดุก
อืม
มันใส่ต้นทุนสูง มันเบิดมันแต่น้อยมันขึ้นว่ามันรีกว่าขนาดนั้นเนี่ยแต้มไปเบิด ที่มาโตมาเบิ่งอันนี้เฮาสิ นี่ว่าจะบอกอีเลียเจ้ามีเสริมหอมเนี่ย นี่ กล้วย กล้วยกล้วยไข่มุก ที่เขาเฮ็ดไอ้กล้วยฉาบกล้วยหน่วยไง
อืม
เหลืองใจเหลืองเขาว่าจะเพาะไว้ตัวแจกมือ
โอ่งน้ำซื่อๆนี่มัน
นี่เลยทั่วมันเขาว่าเขาสิกลไว้แล้วเนี่ย
อันนี้มึง มักอิหยังเนี่ย
ไอ้พวกเชื้อเห็ดฟาง
ท่อมักไง อืม
นี่แหละมา เขากูก็ว่าสิก้นที่ละห้องน้ำกูเฮ็ดจบเจือเทพื้นพื้น มันเองบอกกู
ต้นบักกูด
อ่าเนี่ยมึงยางว่าเหยียบอันนั้นกูอีกว่ายางกว่าง
คืองามจัง
ยางต้องก้มมึงเหรอ
โอ้ยกูถ่ายรูปเลยค่ากลมเลย จักปีละกูดต้นเนี่ย
มากวนต้นเนี่ยเขาก็ปลูกไปสองปีนี่ดิ
โอ้คือใหญ่เร็ว
มันยังยังได้กี่ฝุ่นเต็มเลยฮะ จุลินทรีย์มันโคตรพอโคตรแม่จุลินทรีย์ได้อยู่ในหัน
ต้นใดบักพร้าวมึงว่าที่ออกมา
นี่มันหนูกินที่กูปวดหัวนี่ท่านใบเตยกันแพ้ว
จัก จักปีต้นเนี่ย
หกสี่ปี
เผาหอมมันแพ้ว
มันเพียวใบเตย
อืม
อันนั้น หอมกะทินั่นแม่นเบิด
อันนี้จักปีต้นเนี่ย
ต้นเนี่ยเขาก็ปลูกได้อัน แปดเดือนนึง
เมื่อกี้เบิ่งอยู่สวนยายติ๋มต้นบักใหญ่ สี่ปีบ่ออกหมากไหม
โอ้ย แล้วยังมาถามเขาอยู่เขามาถามเราอยู่เขามาถามเขาหลายคน
ว่าต้นน้อยๆออก บางต้นก็ออกบางต้นก็บ่ออกงงคือกันเราบอก
นี่
ต้นใหญ่บ่ใช่ว่ามันสิออก
ปลูกพร้อมกันสี่ปีนี่
ต้นนี้อันได้
อันนี้พันธุ์บันเพียวนี่ ตัวนั้น
ออกยัง
เนี่ยดิ
มันก็สิออกปีนี้
อืมปลูกพร้อมกัน ต้นใดมันสมบูรณ์มันแข็งแรงก็คือคนนี่แหละ
อ่า จันน้อยนี่ ของเราต้นใหญ่ๆจันบักใหญ่เนื้อ ยาวๆจันมันน่ะ
นี่นี่หอมกะทิ
ต้นนี้หอมกะทิ
อืม
กูเอา เปลมันผูกนอนอยู่เลยเย็น
ว้าย บักไม้มัน
ในห้องมึงอันฮ้อนบ่หันในสังกะสี
บ่ฮ้อนได้เย็นได้เฮาเปิด
บ่
ถ้ามันฮ้อนเฮาก็มาสิย่านนอนใต้ห้องม่วงเฮาถ้าอยากก็ย่อ
อืม
นี่ มันบักพร้าวไฟโอ้ใหญ่ๆนะ บ้านเฮานะ
อืม
สายพันธุ์
ข้าวสูง
เออพร้าวไฟโป้ใหญ่ๆหน่วยแดงๆนะ
อืม
นั่นต้นนึงนะ อ่าเนี่ยน้องเฮาเนี่ยไปยัง
อันนี้ต้นผักเมกมันน่ะ
เฮ้ยต้นกระเม็กนั่น ไม้
หายากอะ
ไม้ผลโบราณน่ะ
ต้นผักเมกที่เอามากิน
เออกับลาบกับกล้วยนะ
หายากอะเด้อ มันรักษาพันธุ์ไว้เด้อ
เอาอยู่หลักเบิดน่ะ ได้เฮ้ยต้นบักแข้งขายดีได้นี่
มันต้องเรียนรุ่นนี้แล้วมันจังสิบ่
ยินยินบ่ตัว
ต้นไม้จังบ่แขกแก่น
นี่แหละมันเลี้ยงเลี้ยงเฮาได้เนี่ยย่ำแรงกิโลละสองห้าสามสิบผลได้ขายบ่คู่กันได้นี่
มาแข่งคมน่ะ
เออนี่ล่ะ อย่าประมาทเฮาบ่ประกันอยู่มึงเอาไปปลูกได้หลาย
ใส่
สมัยกูเล่นตลาดพ่อค้ากูก็ปลูกอะไรเป็นร้อยกูก็
น้ำพริกกะปิ
เออเดี๋ยวมันจะเก็บให้
กับตำ
อันใดเคยตัวเคยเห็น พี่แต่ย่างมาไทย ตัวมาไทย
ใช้ว่าไผ่อันด้ามขวานต้นนี่บ่ ที่มึงว่านะ นี่มึงโฆษณานะ
ฮะ
อันนี้ไผ่สองไผ่เป็นบ่
ไฟเลี้ยง
ไผ่เลี้ยง
เดี๋ยวกูจะสิกวนไปปลูกให้เลยนะผลก็ไป
นี่บ่ไผ่
ไปอุดมันกูกวนปลูกอยู่หน้านี่ดิกินส่งเห็นบ่
อันนี้เกมส่ง
เออ
ใช้ไผ่ด้ามขวานตัวใด
พี่ย่างมาพี่ ไม้ที่แข็งไม้ไผ่ที่แข็งแรงที่สุดของประเทศไทยเลย ทางขวานเลย
ข้างนอก
โคตรพ่อโคตรแม่ไม่ไผ่ลวนแข็งเลย
สามสิบเก้าองศาครับในนี้ ประมาณบ่เกินยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดองศา ชุ่มเย็น ใส่ นี่บ่
แม่นเบิดตัวนี่เอาใส่ปลูกสลับ
มันคล้ายๆ
สั่งมนอยู่แต่ว่ามัน
คล้ายๆ ไผ่ยังก็อยู่วัดบ้านเฮาสมัยก่อนตะกี้
อันไม่ไผ่ไร
ที่อยู่น้ำวัด
เออ
บ้านเฮาแต่ก่อนได้หลาย
ไม่
มันก็ไปมันนี่บ่แม่นไผ่จังซี่ตัว
ไม่เพชร ป่วยแล้วอยู่ไผ่สั่งไผ่ได้อยู่วัดนอนเฮานะ
ก็นั่นแหละ
มึงวันจังไรบ่ตัวคอกไก่กูมุนขวดขี้ดินมากัดไก่กูตายเบิดคอกกันนั้นมือได้ไก่กู
อันใดมา
เออ
มาทางใด
เพราะว่าจะมาให้กูกับเป็ดหน่อยกูยังเสียวกูบ่กล้าเลี้ยงถ้ากูบ่อยู่
นะครับวิมานเสียวิชัย ปลูก เนื้อที่ประมาณฮอดสองไร่บ่วะ
สองไร่หนึ่งงาน
สองไร่หนึ่งงานครับปลูก ป่า ขุดบ่อ แล้วนนครับรีสอร์ท ฮาเลมเสียวิชัย
ยังว่าถึงเลขแม่แม่กูสิเฮ็ด
เอาอีหนูมานอนกก เมียก็ไม่อยู่ครับ
เอาหางเสียงเล่นกูอยู่
ใครไม่อยากจะติดแอร์ก็ปลูก ป่าอย่างนี้ครับเย็นมาก อากาศน่าจะอยู่ยี่สิบห้ายี่สิบหกองศา ในสวนเนี่ย ดูรั้วเขาครับ เป็นถ้ำเขาเรียกถ้ำ ไม่มีใครเข้ามาได้ง่ายครับเจ้าของโหดขาโหด ฆ่าหมาเป็นอาชีพ <laughs> ต้นนี้ออกไปเนี่ยโอ้ต้นใหญ่ฮะ
บักพร้าวนะเฮาได้ไง ข้าวบ้านเฮา
พร้าวใหญ่อะ
บักพร้าวใหญ่พันมาจากอุบลนะหมูบักใหญ่
จักปีแล้วเนี่ย
นี่แหละปีที่เจ็ด
อ่าออกหมากเที่ยวไปเนี่ย
ฮะ
ออกหมากไปเนี่ย
ออกเทื่อนึงแล้วกำลังสีแท่งมาเนี่ย นั่นบักพร้าวตัวนี้มันอยู่ออกผล
ตัวใหญ่ก็โค่นเลยเว้ย
ว้ายมันก็ต้องห่วงทั้งดก เฮ็ดกะทิเฮ็ดขนมขนมบ้านเฮานี่สุดยอดข้าวพันธุ์นี่ กูมักพันธุ์โปมันใหญ่กูเลยเอามาก้าว มื้อเช้านี่
ข้างโตพูนกันปล่อยน้ำใส่ให้มัน ชุ่มอยู่ตลอดก็สิเย็นช่วยๆคือหม้องนี้ล่ะ
มันมาสิยากเฮาสูบใส่เครื่องของเฮาบ่ได้ยากเลยสูบใส่เครื่องตัดหญ้าเฮาสายยางแห้งก็ปั๊มพุ่น
รอบสระ อืม
เฮาเฮ็ดนั่น
อันนี้ต้นบักเมามัน
ว้ายนี่ล่ะเฮ็ดไว้นี่บักเมาไงเขาเรียกมาให้ไปเมืองการอาจารย์เหลือหมู่มันดกขึ้นยังกินแซ่บสมคือวิตามินซีนี่ อันโตมาท่านนั่น
ใบอ่อนมันกินได้บ่
บ่บ่
ยอดอ่อนมันเนี่ย
บ่
มันบ่สมบ่
แต่ว่าหมากมันน่ะแซ่บเฮ็ดไว้ทรงนอก
มันบ่ มันบ่สมบ่ยอดมัน
โอ้ยผสม
รสจืดๆเลยบ่
อืม นิ่มนิ่มได้กินสองหั่งได้เห็น หั่งบักง่ายยิ่งมาอยู่
อืม
เอาไปผู้เฒ่า นิ่มมักอยู่ นี่พระต้นพระอีหุ่มแกงใส่กระบอกหอยโจกสุดยอด
อยู่สวนเฮา
มาลง
มันบ่รดฮอดน้ำ
โอ้ย
แห้งแดงๆมันสิตายอยู่พูดได้มาฟื้นแล้ว
ยินยินบ่เฮ้ย คันอยู่สวนตัวคำคันอีลี่ปลูกบักแข้งสองข้างสุดน่ะติโอ้ยบ่ ทำอีฝ่าอีฝ่านั่นสบายเรียบน่ะ มันสมนี่เขาบอกเราอยู่ หมอน้องไข่บ่อึด หน่วยงามบ่ตัวเฮาว่าหน่วยงามบ่หนูกัดเคยดกมันตะกี้เป็นโลเป็นสิบกว่าแซงเลยครับมันหนูบ่กัดเป็นร้อยไหม
มัน อืม
เมื่อคืนกูก็ไล่หนูเมื่อคืนกูมา
มันแทงจันใหม่
อืม ใหญ่เด้ ต้นนี่
บ่ดังดักเอา
บ่ว่าแต่ดักหมากูกัด บางแน่แล้ว หมาพันบ่ได้สามตัวสี่ ตัวพวกน้ำเนี่ยมันหอมแต่ใส่อบใส่เนย เครื่องเทศ
ท่อมเพิ่นนี่คืองามแต่ต้นนี่
ก้านแดง โอ้ยเล็กหน่อยบักมันเที่ยวเก็บไปใช้
มันไปขายในตลาด
โอ้ยขายพวกเบาหวานมันสิคู่กันมันแม่นองค์เดียวมันสิขายบ่เปลี่ยน ขายบ่ได้แล้วว่าอีดาข้อ อีมันทรงรัดไงเนาะ
ส่งใส่ส่งกรุงกรุงเทพพุ่น
แหวไปส่งใส่นะเขาขายกิโลละห้าร้อย สี่ร้อยห้าร้อย
มันอันนี้ล่ะซะบ่
หืม
เขามันพ่ออันนี้หรอ
โอ้ยของเขาสามร้อยต้น
ว่ามันมันปลูก โดนแล้วซะว่ามันพอได้เก็บขายแล้ว
โอ้ยก็สูสีกับห้องห้องคนละเนาะ เกี่ยมหัวพี่ละตัวไปเบิ่งในตุกบ่กายมั่งบ่หน้า เอาใหญ่สี พี่น้องแม่ก็เด็ดบักบัวฝากเขากินข้าวแกงลงมา ใส่เบิดละจังหน่อยหน้าคนเต็มเบิด
บริเวณ ถ้ำเสียวิชัยครับ ไม่ใช่ปลูกต้นไม้สี่ห้าต้นจะให้มันหายร้อนเป็นไปไม่ได้นะครับ หน้าร้อนต้องปลูกเป็นร้อย สี่ห้าร้อยอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีสระน้ำจะเย็น
ตั้งเบิด
ปลูกแต่ต้นไม้เฉยๆก็ไม่เย็นครับ
ตั้งเบิดเราไล่เบิดห้าร้อยห้าสิบเด้อ
ต้นไม้ บ่รวมกล้วย
บ่รวมกล้วย ไม่ผลบ่บ่ไล่ถ้าบ่ไม่เศรษฐกิจตั้งนอกอีก
เฉพาะไม้เศรษฐกิจนี่ห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่ามีหกเสียวเฮาก็มาปลูก กาไปเบิด
บ่บ่รวมต้นกล้วยครับ
เออ
ไม้ผล
เออ
นะครับใครจะมายิงกับพี่จีเข้าไปก็ยิงได้เลยครับ
แต่น้อยเฮาสิเปิดเป็นโฮมสเตย์พุ่นเนาะ เขาบอกเขาอยู่โอ้ยบอกว่าพี่น้องมาเก็บฝากครับ
ออกมาจากบริเวณถ้ำกับด้านนอกนี่อากาศต่างกันเลยครับเนี่ยขนาดอยู่ในร่ม มะม่วง ร้อน อายร้อนลมลมแต่ร้อนไม่เย็น
นะผลนี่
อัดฟางกับน้ำใส่แต่ต้นต้นซุมเบิน มันละบ่เนี่ยบ่เขียว เสียงหมาหรือเสียงหมาจอก
กล้วยกูเป็นพี่เลี้ยงเจ้าน้อยกูกระเทือนก็กล้วยวางละกูก็ เอาค่าสลับละบันก็ไม่เวิร์ดปีนี้ละมันสิเวิร์ดก็ไม่ สารระเบิดกูใส่เวิร์ดแล้ว <laughs> อ่าผลนี่เวิร์ดเลยล่ะเนี่ย
มันใหญ่จักหน่อยเอา เอาไอ้ กระชายขาวกับ
เออ
พริกไทยมาลงน้ำเลย
อืม
ไว้จะกินผัดปลาดุก
ลงแท้ อืม ไอ้ขึ้นขึ้นน่ะละเฮ้ยค่าพากูขายกูไล่เบิ่งแต่กล้วยเนี่ย กูไล่เบิ่งบักสามร้อยเครือบ่อยู่แล้วแต่ขายมันนี่
อืม
ไอ้ขึ้นขึ้นเพิ่นแล้วล่ะคุ้มแล้วล่ะ
คนครับมัน ว่าคิดอาหารมันลงทุนแป๊บเดียวมันก็ได้ทุนคืนแล้ว
เฮา เฮาสบายแล้วบาดนี้
แต่คนคนมองบ่เห็นมันก็ สูญเสียโอกาสไปคือ
เฮาเฮาเว้าติ
คือหน้าเฮาล่ะ
เฮาบอกแม่นเฮาตายลูกเฮาสบายเลยล่ะเฮาบอกเลยล่ะ ตอนโทสิเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านสบายไหมยังทำไมเป็นราคาเบิดว่าซั่นเฮากล้าเว้าเลยกูเหมือนแม่เฒ่าเฮายังบ่ปากเนาะ ว่าเราไปขายเงินเก็บไปนำมอเตอร์ไซค์เขามา ตากไปเต็ม
ครับ อากาศเย็นสบาย ข้างนอกร้อนข้างในเย็น มีสระว่ายน้ำปลูกต้นไม้ ถ้ำ เสียวิชัย ลมพัดมานี่เย็น อ่าสิอยู่จักยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดองศานะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะ โซดนี่นะ
ประมาณ ประมาณนี้ละ ขนาดขนาดมันฮ้อนเดือนเมษาฮ้อนว่าสี่สิบนี่มาอยู่นี่จังสิได้เฮ้ยเขาก็มา
อืม มันละมันต้องมี safe zone อยู่หน้าเฮาคันบ่เฮ็ดจั่งซี้มันก็ร้อนคือเก่า
อันตะกี้ปากแล้วลูกหมู่เฮาช่วงเฮาเขามานอนเนี่ยเขาปูสาด
บ่ต้องเปลืองไฟแอร์
อืม คู่บักเกก็มาได้เทคโนจานเกษตรเขามา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นเป็นจังผมสิถ้าไม่ยังแม่ผมสิสนับสนุน เราก็ มีกูไม่ก็อะไรเราก็ฝากน้ำบักเกมาให้ได้
อืม
เราก็เลยว่าหน้าอันหน้าเฮ็ดลงไปก็ได้สุดกันหน้าที่มวยไปสู่หน้าได้เราเบิดบันฟังแดงแล้ววะ
อืม
ครับผมมีทุนผมเฮ็ดได้ ว่าแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดสาก่อนทั้งใจล่ะสบายได้เลยพันนำขึ้นมาได้ใช้ทอยยิ่งขึ้นมาคืออุดเลย
อืม
เครื่องเกษตรเขาก็มีเบิดเครื่องสูบน้ำสูบน้ำเนาะ หลังมันเขาสิใส่กิมซุ่งลูกไม้ไผ่เลย สูตรของเขา สูงเตี้ยต่ำกินได้เนาะ หลายคนน่ะได้เขาเฮ็ดหน้ากินเลย
ประตูด้านหลังออกถ้ำครับ
<laughs> อาเทียดหน้ากินสองให้ขันแม่นมีสาให้ ขันแม่นมีสาเนี่ยให้นะเขาก็สิลงคือกันผสมคือกันเบิด เราเลิก
ทั้งหมดจักไรก่อนนะ
ทั้งเบิดมันสิบไรเด้
มองยูคา ต้นยูคาไปพุ่นกะแม่น
แม่นครับ
อันนั้นคือติดกับบ่อดูกเลย
บ่ดูกเลยให้น่ะเขาสิเฮ็ดสา
จิมบ่อดูกนี่ พัฒนาเป็นแหล่งเล่นน้ำนาสงกรานต์ผู้นำ
ไม่ได้ มัน
ของงบมาพัฒนาคือหลายๆบ้านเขาเห็น
ทั้งหมดร้อยยี่สิบล้านจากงบ
อืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยล่ะ
แต่ว่าหนองบัวมันเฮ็ดบ่ได้มันเป็นแหล่งน้ำกินน้ำ
บ่ได้ อืม
ใช้
คันเฮ็ดคือจกแต่หน้าแม่เฒ่าฮ้อนเลยเขาว่าพันไรเฮ็ดเกษตรลงไปเลย
เสียดาย
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ โฮ ด้านอีสานกำลังเดือดร้อน มันเป็นย้อนพวกเจ้านายมัน
ที่ข้างล่างมันนี้มันติดแหล่งน้ำ
มันเดือดจังน้ำพันขึ้นมาได้เนาะว่าในงอนน้ำคว้างน่ะแม่
เฮ็ด เฮ็ดบ้านนอนเว้นอยู่ติด
ว่าคันเฮามีสาเฮาก็สิเฮ็ดอยู่พุ่นล่ะบ้านน้ำเว้นคักๆพุ่น
บ่อดู อยู่นี่ติดถนนจังน้อยรถแล่นกับบุญวันแบบ
คันเฮามีเงินติดตัวทางสามสี่เมตรลงไปฮอดก็เฮ็ดสานี่เด้เอากกไม้สลับนี่ฮอด เฮาเฮาเคยอยู่แล้วเฮาบอกมันอยู่แล้วว่าให้ใต้เฮ็ดสา ลงมาน่ะก็สิลงไม้เพื่อผลเศรษฐกิจ ได้ก็สิลงกิมซุ่งเบิดละคู่สา บอกให้อยู่ เฮาสิเฮ็ดคือจังซี่ล่ะ ล้อมหัวจบใจจบเสียงัวควายบ่วนนั่นติว่า
กับข้าวคนทำโคกหนองนาครับ กินตามที่มี วันนี้ไม่ได้จับปลากินส้มตำ กับน้ำปลาพริกครับ เมียเมียไม่อยู่ไปอยู่นอกนู้นนะดูพริกมัน พริกแช่น้ำปลา อยู่ง่ายกินง่าย ใครติดนิสัยอยู่หรูกินหรูมาทำโคกหนองนาบ่ได้เด้อ
เอามาแกงกินแรงต่างเขา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้